พีเคโยเกิร์ตบินลัดฟ้าเช็คอินอเมริกา พี่ชายได้ตำแหน่งใหญ่ในนิวยอร์ก พีเคโยเกิร์ตจูงมือบินลัดฟ้าเช็คอินอเมริกา จูงมือกันลัดฟ้าบินไปฉีดวัคซีนป้องกันไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกาอีกคู่แล้วค่ะ ล่าสุดคู่รักสามีภรรยาหวานฉ่ำอย่างพีเคปิยวัฒน์และโยเกิร์ตณัฐชา ได้โพสต์ภาพในขณะที่กำลังรับการฉีดวัคซีนลงในโซเชียล โดยพีเคปิยวัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพตัวเองและโยเกิร์ตณัฐชา ภรรยาที่กำลังรับวัคซีนลงใน ไอ จี Story พร้อมเขียนแคปชั่นลงในภาพด้วยว่า ได้ครับผมดูภรรยาเอง ทางด้านโยเกิร์ตณัฐชาก็ได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมพีเคปิยวัฒน์สามีเข้ารับฉีดวัคซีนลงใน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมเขียนแคปชั่นว่า We work out flu fighter ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงอาการหลังฉีดวัคซีน ว่าฉีดแล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะพี่โยเกิร์ต ซึ่งพี่โยเกิร์ตก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ดังกล่าวสั้นๆว่า ปวดแขนปวดหัวนิดหน่อยค่ะ และชาวเน็ตคนดังกล่าวก็เข้ามาตอบย้ำอีกด้วยว่า อ๋อค่ะ พักผ่อนเยอะๆนะคะพี่โยเกิร์ต หายไวๆนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้ดีเจพิธีกรดัง พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร ปลื้มสุดๆ เมื่อหนุ่มฉัน เมื่อหนุ่มชนะทิศเข็มเพชร พี่ชายสุดที่รักประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเลขากงสุลใหญ่ในนิวยอร์กแล้ว หลังจากทำงานในกงสุลใหญ่ในนิวยอร์กมานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยพีเคปิยวัฒน์ได้โพสต์ภาพของพี่ชายพร้อมทั้งภาพเอกสารที่ระบุชื่อเจ้าหน้าที่ใหม่ ซึ่งเขียนว่าคุณชลทิศงานเลขากสย พร้อมทั้งเขียนข้อความแสดงความยินดีไว้ด้วย ดีใจด้วยนะพี่หนุ่ม อยู่กงสุลไทยใน เอ็น วาย มา ยี่สิบ กว่าปีในที่สุดก็ได้เลื่อนขั้น โคตรภูมิใจเลย และแท็กไปที่ Facebook ของพี่ชายซึ่งหลังจากพีเคโพสต์ภาพและข้อความไปก็มีเพื่อนๆทั้งวงในและวงนอกวงการ บันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันหลายคนเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานกันมากๆสำหรับคู่ของ พี เจ ดี เค ปิยวัฒน์เข็มเพชรและนางแบบสาวโยเกิร์ตณัฐชา บุญประชมที่คุกเข่าขอแต่งงานกันแล้วสุดโรแมนติกเมื่อปีที่แล้ว ทั้งคู่ได้ควงคู่จดทะเบียนสมรสที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องในวันครบรอบแต่งงานหนึ่งปี ท่ามกลางบรรยากาศแสนโรแมนติก และมีเพื่อนๆคนสนิทที่เป็นสักขีพยานในงานนี้ มีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ใครเป็นคนถอดเขี้ยวเล็บนี้โยทำได้ยังไง พี่เคคือคนนี้เราคบกันมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว ด้วยความที่มันนานขนาดนี้เราเข้าใจกันดี รู้จักกันดี เป็นเพื่อนรักที่ดีที่สุด เป็นคู่รักที่รักกันมากคู่หนึ่งเลยในไทยก็ว่าได้ มันไม่ต้องคุยอะไรกันมาก เขาอยากทำอะไร บอกเขาเป็นคนที่เก่ง นอกเหนือจากเก่งแล้ว เขาเป็นคนที่สวย เรียนวิศวะไฟฟ้า จุฬา เรียนโทอีก ทั้งสวยทั้งฉลาดเลยล่ะค่ะ